ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน พบกับผมทิดบ้วนบางประมานุ่มเลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอ ผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ วันนี้รับหน้าที่มาพูดคุยกับท่านและเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็เป็นคำถามจาก ไอ ดี ไลน์ ของแฟนๆรายการนะครับ เราจะเริ่มจากคุณอ๋อย นะ โอ โอ วาย นี่น่าจะอ๋อยนะ สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูมีเรื่องที่จะรบกวนถาม เกี่ยวกับมะนาว ไม่ออกผล ปลูกมาหลายปีแล้ว งามดี งามใบ ปลูกจากเมล็ด มีวิธีทำอย่างไรบ้างคะ อ้าว อันนี้ก็เรื่องแรกคุณอ๋อยครับ มะนาวเนี่ย ถ้าเราปลูกจากเมล็ด มันก็มีปัญหาว่าการให้ลูกให้ผลมันจะช้านะ ทีนี้คุณอ๋อยไม่ได้บอกผมมาว่าหลายปีเนี่ยมันกี่ปีนะ เพราะฉะนั้นกว่าที่มันจะงอกต้นเล็กๆ กว่าลำต้นมันจะใหญ่เท่ากับนิ้วก้อย ซึ่งปกติถ้าเราไปซื้อมะนาวนะจะเป็นกิ่งตอนอะไรต่ออะไรมาปลูกเนี่ย มาลงปลูกปั๊บต้นมันก็เท่ากับนิ้วชี้แล้ว อันนี้ก็ความช้าความเร็วก็อยู่ที่เรื่องของความสมบูรณ์ของต้น อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่ต้องพิจารณาว่า ต่อไปกิ่งมะนาวต้นหนึ่งมันก็ไม่กี่สตังค์ เราอาจจะไม่ต้องเพาะจากเมล็ด แต่จะว่าไปไอ้ต้นเพาะเมล็ดเนี่ย มันก็มีข้อดีเหมือนกัน ตรงที่ว่ามันอึดทรหด อดทนดี นะถ้าเทียบกับต้นกิ่งตอน นะครับอ้าวคราวนี้ เราไปรู้จากธรรมชาติของมะนาวนะครับ คุณอ๋อยครับ มะนาวเนี่ยปกติ โดยธรรมชาติเวลามันจะออกลูก มันก็ต้องมีดอกมาก่อนใช่ไหมครับ ธรรมชาติของการที่จะให้มะนาวมีดอก ก็คือ มันจะต้องมีการงดน้ำ หรือหยุดการให้น้ำเลย พอเราหยุดการให้น้ำ จนกระทั่งมะนาวใบห่อห่อ นะครับ เราก็ขึ้นน้ำเต็มที่เลยให้น้ำเต็มที่เลย มะนาวก็จะกลับมาใบเต่งตึง แล้วก็จะผลิใบใหม่ พร้อมกับพาดอกออกมาด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่คุณอ๋อยจะต้องทำนะครับ คุณอ๋อยก็ควรที่จะทำแบบนี้ครับ ถ้ามะนาวเราต้น สมบูรณ์ดี นะเราใส่ปุ๋ยบำรุงอย่างที่คุณอ๋อยบอกว่า ปลูกมาหลายปีงามใบดีเหลือเกินเนี่ย คุณอ๋อยก็ลอง ปรับสูตรปุ๋ย โดยไปใช้ปุ๋ยสูตรสิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง นะอันนี้ปุ๋ยทางดินนะ หรือจะเอาศูนย์ ห้า สิบสอง สามสิบสี่ฉีดทางใบเข้าไปช่วยด้วยก็ได้ นะ หลังจากนั้นสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ คุณอ๋อยก็เริ่ม ทรมานต้นมะนาว ใช้คำอาจจะดูไม่ค่อยเพราะ คือทรมานต้นมะนาว นะเพราะต้องถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่ออกลูกให้เรานะครับ ก็คือการหยุดการให้น้ำโดยสิ้นเชิงเลย จากการที่เราใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งตาดอก ดอกมันจะเยอะ นะแล้วก็ปฏิบัติการจนกระทั่งใบห่อเหี่ยวเหมือนอย่างที่ผมว่าแล้วมะนาวก็จะอ พอเราให้น้ำเต็มที่เนี่ยใบจะกลับมาเต่งตึงแล้วก็จะผลิ ใบใหม่พร้อมกับพาดอกออกมาด้วย ทีนี้คุณอ๋อยถามไปถึงว่าไม่มีผล ก็หมายความว่า จากมะนาวมีดอก ก็ต้องให้ดอกเนี่ย มันรอดจากการทำร้าย การทำลาย ของการปฏิบัติและศัตรูพืช มันมีอะไรอะครับ ที่ทำให้ดอกมันร่วงไป บางทีปลูกปลูกไปแล้วดอกมันร่วง เพราะอะไรครับ หนอนมันไปเจาะดอก นะครับต้องเก็บดอกนั้น รวบรวมไปทำลาย หรือบางทีก็มีเพลี้ยไฟไปดูดกินน้ำเลี้ยง นะจนกระทั่งดอกเสียไป ดอกก็ไม่ติดผล นะครับ ส่วนการปฏิบัติ พอมันเริ่มผลิดอกออกมาแล้ว เราก็อย่าให้น้ำจนแช่ราก และอย่าปล่อยให้ขาดน้ำจากนี้ มะนาวจะขาดน้ำไม่ได้เลย เพราะมะนาวเป็นพืชที่ชอบน้ำแต่กลัวน้ำแฉะ และกลัวโรครากเน่าโคนเน่า นะครับ นี่ เพราะฉะนั้น เราก็ ต้องดูแลตรงนี้ให้ดี ถ้าดูแลตรงนี้ดีมะนาวมีความสมบูรณ์ มันก็จะผสมเกสรแล้วก็จะติดเป็นผลอ่อนๆเล็กๆคุณอ๋อยต้องการจะให้มะนาวมันติดลูกดี คุณอ๋อยก็ต้องระวังอีกคืออะไรครับ เพลี้ยไฟ ไรศัตรูพืช อันนี้จะทำให้ผิวมะนาวของคุณอ๋อยเห็นเป็นขี้กลากเป็นคราบสีน้ำตาลอ่อน นะครับ ถ้ารดน้ำชโลมใบชโลมลูกไว้หน่อยก็ดีแต่ถ้าแฉะชื้นมากเกินไป มะนาวคุณอ๋อยก็จะไปเจอ ไอ้ ลูกที่มันเป็นสีน้ำตาลเข้ม ที่ผิวเปลือก แทนที่มะนาวผิวจะออกมาเขียว ก็กลายเป็นว่า ผิวเป็นคราบสีน้ำตาล อันนั้นก็เกิดจากโรค ที่เรียกว่า โรค เมลาโนส นะครับและเป็นเชื้อราที่แพร่กระจายไป ซึ่งตอนหลังๆก็มีคนพยายามไปพูดว่า มะนาว พันธุ์ลูกดำ ไม่ใช่ครับมะนาวเป็นโรคครับ เพราะวิธีการที่จะให้ผลมะนาวไม่เจ็บไม่ป่วย นะก็เอาสารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟอย่างเช่นไดคาโซนยี่สิบ นะครับหรือจะเป็นไรก็ต้องใช้ สารอย่างชื่อชื่อว่าโทเทม หรือ ก็อาจจะต้องป้องกันกำจัดโรคเมลาโนสโดยสารป้องกันกำจัดเชื้อราอย่างเช่นเทรนนิวส์นะหรือจะเป็นแมนโคเซปคาเบนดาซิมเนี่ยก็ได้ นะครับ ทีนี้คุณอ๋อย เก็บมะนาวมาพันธุ์อะไรล่ะครับ คือถ้าเราปลูกพันธุ์ แป้นพิจิตร อย่างเงี้ยนะอย่างนั้นก็ ลูกใหญ่ เปลือกหนา นะครับถ้าผลไม่ค่อยสุกน้ำก็จะน้อย แต่ข้อดีคือมันทนโรคประจำตัวของมะนาวคือโรคแคนเคอร์ นะแต่ว่าคุณภาพผลน้ำเนื้อไม่ค่อยดี นะครับ และถ้าจะ คนทั่วไปที่ปลูกก็คือปลูกมะนาวแป้น นะเปลือกบาง น้ำเยอะ แต่โรคเยอะ โดยเฉพาะโรคแคนเคอร์ซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย อ่าเพราะฉะนั้นคนปลูกมะนาวเจอปัญหาโรคแคนเคอร์มีตุ่มนูนที่ใบ นะกิ่งมีสะเก็ด <coughs> และก็ที่ผล ก็มีตุ่มนูนสีน้ำตาล <coughs> แบบนี้ ก็ต้องไปหา สารป้องกันกำจัด ถ้าป้องกันก็ไตเบรสบู นะแต่ถ้าเป็นโรคแล้วก็ไปหาแบคทรอล มาฉีดพ่นป้องกันไว้ เนี่ยครับ ถ้าทำได้อย่างนี้ มะนาวของคุณอ๋อย นะครับ ก็จะติดลูกสมบูรณ์ดี ผมเคยถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะนาว นะ บอกว่ามะนาวอะไรดีพี่เขาบอกถ้ามีอนาคตต้องตาฮิติ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นมีคนปลูกกันสักเท่าไหร่ นะครับอ้าวก็ส่วนมากเราก็ปลูกมะนาวเป็นพืชพื้นบ้านเป็นพืชหลังครัว นะครับ ท่านผู้ฟังต้องการจะเขียน เรื่องราวของท่านมาเล่าสู่กันฟัง หรือจะเขียนคำถามอธิบายความมายาวๆ ใช้จดหมายครับ ส่งมาที่ตู้ปนสิบสอง กำแพงแสนนครปฐม เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าเอาย่อๆสั้นๆ ก็ทาง ไอ ดี ไลน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ วันนี้ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการและก็จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะบอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายของเราให้มาฟังกันด้วยนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร